เดี๋ยวหยุดภาพเอาไว้ให้คุณผู้ชมดูพร้อมกันกำลังจะบอกว่านี่คือนาทีซ่อนร่างนะฮะ แล้วเอาร่างน่าจะเอาไปเผา
อืม
ที่ปราจีนถูกไหม
ใช่ค่ะ
ดูนะฮะสำคัญไงคุณผู้ชมดูนะฮะเดี๋ยวเราจะหยุดภาพให้ดูนี่หลักฐานชิ้นนี้ช่องแปดได้มาอีกเห็นไหมฮะ แล้วขออนุญาตตัดภาพไปกับภาพที่เมื่อกี้มันลากน้องขึ้นรถตอนกลางคืนเอามาชนกัน คุณผู้ชมสังเกตภาพนี้ไหมนี่คือวันที่สิบเก้าตอน เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีมันสัมพันธ์กันตรงไหนคือเมื่อคืนนี้ลากร่างน้องเสร็จแล้วเข้าใจว่าน่าจะเก็บไว้ในรถ
ค่ะ
แล้วน้องน่าจะเสียชีวิตนะฮะ หลังจากนั้นจึงอำพรางโดยการเอาศพน้องนั่งเบาะหน้าด้านคนขับแล้วป้องกันไม่ให้สังคมเห็นว่าเป็นศพคนตายจึงเอาที่บังแดดเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ปิดเอาไว้ตรงบริเวณด้านหน้า
ฝั่งคนนั่ง
ซึ่งแน่แน่นอนที่สุดก็คือทางฝั่งของคนนั่งเนี่ยคุณผู้ชมครับอ่ะนี่ฮะมีภาพขยายให้ดูด้วย ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยจากภาพขยายที่เราทำมาให้คุณผู้ชมดูเขาวางแผนในการอำพรางนะฮะเป็นขั้นเป็นตอนแล้วโกหกพวกเราทั้งหมด เห็นใช่ไหมฮะ นี่คือรุ่งขึ้นวันที่สิบเก้า หลังจากที่ทำร้ายน้องคือคืนวันที่สิบแปด
อืม
ถูกไหม และหลังจากนั้นเมหลักฐานชิ้นต่อมาครับ
คือจริงๆอ่ะมีหลักฐานวงจรปิดตัวสำคัญตอนที่หลังจากพาน้องขึ้นรถต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่เขากำลังจะขับรถเข้าบ้านตอนตีสองยี่สิบห้านาทีของวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ ระหว่างที่เขาเลี้ยวเข้าบ้านเนี่ยมันจะมีช็อตหนึ่งที่เหมือนเห็นชุดน้องสีขาว
อืม
นั่งพิงกระจกอยู่เนี่ยค่ะ
นี่
คือถ้ามองใกล้ๆอ่ะจะเห็นจะเห็นสีขาวเนี่ยเหมือนชุดเพราะชุดน้องสีขาวนะคะ พิงกระจกอยู่เหมือนกับว่าไม่ไหวเนี่ยค่ะ
นี่ฮะ อันนี้จะเห็นนิดเดียว
จะเห็นนิดเดียวเป็นเงา
แต่ที่บังแดดเนี่ยจะชัดมาก
ใช่ค่ะ
จะชัดมากนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือวินาทีตอนที่เขากลับเข้ามาถูกไหมเม
ใช่
แล้วมันจะไปสัมพันธ์กับตอนเก้าโมงหนึ่งนาที
ใช่
คือตอนที่ออกจากบ้านซึ่งเข้าใจว่านั่นคือเส้นทางตอนกำลังหิ้วตัวน้องเนี่ยนะฮะเอาโทษทีก็คือเอาร่างไปทิ้งนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ภาพที่มีนี่ฮะตอนออกมานะฮะ แล้วก็จากหลักฐานตรงนี้ทั้งหมดนี้มันชัดเจนนะครับว่ามีการอำพรางแล้วก็มีการซ่อนร่างของน้อง วันนี้จากหลักฐานทุกอย่างที่พวกเราได้มาเป็นครั้งแรกที่ช่องแปด ผมจะประมวลตรงนี้และผมก็จะอยู่ย้ำนะฮะกับคนที่เห็นเหตุการณ์และคนที่อยู่ในงานปาร์ตี้ที่เกิดขึ้น จากหลักฐานนี้คือคดีสำคัญก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่มีการทำร้ายสังเกตว่ามีการใช้มือแล้วก็ตบกระชากแล้วก็เตะ แล้วก็อาวุธคาดการณ์ว่าเป็นก้อนอิฐเพราะมันจะไปสัมพันธ์กับที่ตำรวจเพิ่งไปเก็บมา รวมถึงที่สำคัญก็คือใช้เท้าเหยียบน้อง แล้วถ้าตัดภาพไปวันนี้ตอนบ่ายตอนที่ผู้สื่อข่าวลงไปที่พื้นพื้นที่จุดที่คาดว่าไปเจอกองเลือดเราก็ได้แจ้งตำรวจทันทีนะฮะว่าเราได้หลักฐานทั้งหมดมาแล้ว
ค่ะ
ภาพจุดเกิดเหตุครับที่ไปเจอกองเลือดกับก้อนอิฐนี่คือภาพนี้ฮะ ตอนที่ไปเจอลักษณะเลือดเนี่ยคือมันเหมือนกับเป็นดวงดวงเลยในที่เกิดเหตุเห็นใช่ไหมฮะนี่ฮะแล้วก็มีก้อนอิฐซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นก้อนนี้หรือเปล่าถ้าไปสัมพันธ์กับวงจรปิดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าจากภาพนี้มันจะตรงกับลักษณะที่ฝ่ายชายเนี่ย เขาเหมือนกับเอาวัตถุบางอย่างทุบลงไป ที่บริเวณศีรษะหรือลำตัวของน้อง
ค่ะ
คำถามก็คือบิวอยู่ตรงนี้กับผมพอดีเลยบิวคือคนเดินผ่านตรงนี้บิวมันไม่มีใครเห็นจริงๆเหรอบิว
ครับผม ตรงๆนะครับผมว่าวันนั้นน่ะมันมีคนงานที่อยู่ตรงข้ามที่เขาจะต้องทำงานนะครับกะกลางคืนเขาต้องเห็นดิว่ามันมีคนทะเลาะกัน
เออ อืมอืมอืม ครับ
ถูกต้องไหมครับเพราะมันมีการเตะกระโดดตบหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เดี๋ยวก่อนนะตึกที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยจริงๆมันตึกกำลังก่อสร้างกว่าครับบิว
เออมันเป็นตึกอาคารพาณิชย์ที่อยู่ตรงริมถนนแจ้งวัฒนะปากเกร็ดครับทางที่จะข้ามไปทาง
อ่า
ตัดไปทาง เมืองทองธานีครับผม
ครับ
ครับผมใช่
มีคนอยู่ไหมเมื่อกี้ขอเปิดภาพตึกกับก้อนอิฐเมื่อกี้ขึ้นมาก่อนฮะ
มีคนงานครับ ผมผมว่ามีคนงานอยู่ตรงแบบเป็นคนงานที่เหมือนเคลียร์ทางอ่ะเขาจะต้องรู้อยู่แล้วว่ามันมีคนทะเลาะกันมันมีคนลงไม้ลงมืออ่ะผมก็เลยงงว่า
อืม อืม
ผมเพิ่งมาเห็นกล้องใช่ไหมครับ
อืม
ทำไมไม่แจ้งหรือว่าไม่แบบอะไรสักอย่างเลยแต่สิ่งที่ผมเห็นนะคือ เขาจบแล้วคือเขาเหมือนเขาผมเห็นคือเขาแบบเหมือนตบให้ตื่นนะครับเขาเข้าใจว่าอย่างนั้นเหมือนที่สิ่งที่ผมเห็นนะครับ
อ๋อเหรอ เพราะคุณเดินมาคือมันจบไปหมดแล้วไอ้ที่เตะที่อะไรพวกนี้น้องทุบแล้ว
อ่า ใช่ครับแต่ผมไม่รู้ว่าทุบอิฐหรืออะไรหลังจากที่จากจากผมเห็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมใช่แต่สิ่งที่ผมเห็นคือถ้าเกิดว่าผมเห็นทุบอิฐอ่ะโดยสัญชาตญาณใช่ไหมครับผู้หญิงโดนทำร้ายแล้วโดนแบบขนาดนั้นอ่ะผมแบบวิ่งเข้าไปชาร์จอยู่แล้วแบบไม่ทำไม่ให้แบบไม่ให้เกิดอย่างนี้ขึ้นแต่ผมเชื่อว่าคนงานน่าจะเห็นเหตุการณ์นะครับว่ามีการทะเลาะกันอะไรอย่างนี้กัน
ครับ ล่าสุดเนี่ยตัดภาพไปที่ปราจีนบุรีด้วยนะฮะแล้วก็ผมอยู่กับเพื่อนของเขาก็คือคุณ
ครับ
คุณเฟิร์น
คุณ คุณเฟิร์น
ค่ะ
คุณเฟิร์นเองเนี่ยขอเนี่ยฮะ ผมถามนิดนึงเฟิร์นที่ปราจีนบุรีน้องเองเขามีความสัมพันธ์อะไรที่ปราจีนไหมหรือเราก็เพิ่งรู้วันนี้จริงๆ
ใช่ค่ะเพิ่งรู้เลยไม่ทราบเลยค่ะ
คือคุณเนี่ยรู้มาก่อนว่าน้องเคยโดนทำร้ายฝ่ายเดียว
ค่ะ
ในฐานะเป็นเพื่อนคุณเคยเตือนเขาไหมว่าเราเราอย่าไปยุ่งกับไอ้คนคนนี้มันน่ากลัว
เคยค่ะเคยค่ะเพราะว่าตอนที่แบบเคยเอาเท้าถีบหน้าที่คอนโดค่ะแล้วก็บีบคอเหมือนแบบหนูก็ช็อกเพราะไม่เคยเจอแบบนี้อะค่ะ
บีบอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะที่แรกเอาเท้าเหยียบหน้าแบบมากกว่าสิบครั้งแล้วหนูก็ช็อกไปเลยแล้วเพื่อนก็บอกว่าช่วยด้วยอะไรเงี้ยแล้วหนูก็แบบได้สติแล้วก็แบบคือแรงเขามันเยอะค่ะเราก็สู้ไม่ไหวแล้วแบบก็บีบคอจนแบบเหมือนจะขาดอากาศหายใจแล้วค่ะแล้วหนูก็บอกว่าจะตายแล้วนะแล้วเขาก็แบบสะดุ้งแล้วก็แบบเหมือนแบบรู้ตัวอีกทีแบบก็ก็หยุดอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาแบบควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะคะ
แสดงว่าภาพที่เมื่อกี้เราได้มาตอนที่มันเตะมันเตะมันเตะเนี่ยนะฮะ มันคือภาพเก่าที่คุณก็เคยเห็นมาแล้ว
เอ่อที่
ที่เมื่อกี้วงจรปิดที่เห็นที่มันเตะน้อง
หน้าลิฟต์เหรอคะ
หน้าลิฟต์อะค่ะ
ทำร้ายคุณเคยเห็นมาแล้วว่ามันเคยทำอย่างนี้จริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่น้องเห็นจะเห็นตอนที่เขาที่น้องเล่าครับแบบเหมือนเขาบีบคอน้องนุ่น
เหยียบเท้าเหยียบหน้าก็มีค่ะ
เขาเหยียบหน้าก่อนแล้วก็บีบคอ
ใช่
จนเหมือนเหมือนบีบจนกระทั่งแบบเขาไอจะตายแล้วจนน้องเฟิร์นพูดว่า
จะตายแล้ว
พอได้แล้วเขาก็เลยกลายเป็นว่าคนแบบสะดุ้งตื่นเหมือนเหมือนสติเขาขึ้นมาเขาเลยหยุดทำ
ใช่
โอ้
แต่สิ่งถ้าเหตุการณ์เนี้ยผมมองว่าเขาหยุดไม่ได้
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะเพราะว่าตอนนั้นคือเพื่อนบอกเฮ้ยพอก่อน
ผมคิดว่า
จะ
พอได้
มันถึง
ตายแล้ว
แล้วเพื่อนจะตายแล้ว
แบบปุ๊บสติมันกลับแต่อันนี้มันไม่มีใครหยุดสติมันเลย
สติกลับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยทั้งเตะทั้งลากไปริมถนนเนี่ยนะฮะ
ครับ
โอ้ยตายแล้ว
แล้ววันนั้นมืดมากคือแบบแปลกมากคือเมื่อวานผมพาคุณแม่ไปดูที่เกิดเหตุใช่ไหมครับกลายเป็นว่าไฟอ่ะสว่างมากครับเหมือนกับสปอตไลท์สนามฟุตบอลเนี่ยครับแปลกไหม
ครับ แสดงว่าคุณบอกว่าวันที่น้องโดนฆ่าตายเนี่ยทุกอย่างมืด
ก็คือมืดอะครับเห็นไหมครับมืดมืดอะครับมันมืดมืดหมดเลยถ้าย้อนเทปภาพกลับไปปัจจุบันนะครับมันสว่างเพราะว่าไฟมันติดหมดแล้ว
เออ นี่ฮะ อ๋อ
ถ้ามันสว่างผมเห็นแบบกระทั่งเลือดหรือว่าเห็นอะไรเงี้ยผมไม่อยู่นิ่งเฉยๆแน่นอนครับ
คุณต้องช่วยแน่ๆ
ใช่ครับเรื่องอะไรจะไม่ช่วย
เดี๋ยวทีมงานเรามีภาพตอนพอถอลงไปเก็บหินนะฮะคือภาพปัจจุบันฮะตอนกลางคืนฮะที่น้องเขากำลังบอกว่าไฟสว่างแล้วเอาเปิดตัวนั้นขึ้นมาสัมพันธ์กันด้วยครับ ตอนที่เขาไปพอถอลงไปฮะคือพอถอลงไปวันนี้เข้าใจว่าทุกอย่างน่าจะกระจ่างตรงที่ว่านี่ที่คุณบอกสว่างแล้วใช่ไหม
นี่ ครับ ใช่ครับสว่างมากคือถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยแล้วมันภาพสว่างเงี้ย ผลผมทนไม่ได้หรอกใครทำแบบเนี้ยกับผู้หญิงอะ
นี่ถ้าเธอดูเนี่ยหินตอนนี้คือสว่างมันมันตรงกันข้ามกับเมื่อคืนตอนที่เกิดเรื่องเลยช่วงวันที่สิบแปด
ใช่
ค่ะ
ซึ่งมันมืดไปหมดเลย
ใช่ครับ มืดมากครับมืดมองไม่เห็นครับผมเป็นคนที่อยู่แถวแถวเส้นนั้นผมอาศัยอยู่แถวนั้นนะครับมันมืดจนผมมองเห็นยังไม่เห็นทางอ่ะผมเห็นแค่เฉพาะไฟฉุกเฉินที่กระพริบว่าเลี้ยวซ้ายเข้าเข้าทางด่วน
อืม ครับครับ เออ
มันมืดจนแบบกระทั่งแบบผมไม่เห็นเลือดอะเอาเพื่อแค่นี้ผมเพิ่งมาเห็นในคลิปคลิปวงจรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ก็คือเพิ่งมาเห็นวันนี้ตอนกลางวันที่มาเห็นพร้อมกันตอนบ่าย
ใช่ เพิ่งมาเห็นวันนี้ตอนบ่ายที่พาที่พาไปดูใช่ครับ
ว่ามันมีเลือดเดี๋ยวขอถ้าเทียบกับตอนบ่ายเลือดมันเยอะไหมอันนี้เห็นบอกว่าผู้สื่อข่าวบอกมันมีเป็นดวงใหญ่ๆแล้วมันกระจายเหมือนติดกับขอบถนนด้วยเนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองดูภาพตอนกลางวันหน่อยก็ได้นะฮะนี่
ใช่ ครับ
เยอะไหมวันนี้คุณบิวได้ไปไหม
ดูครับก็
เออเป็นยังไงบ้าง
ก็มันก็เป็นแบบเลือดอะครับแต่แต่มันไม่ได้แบบเยอะแบบสาดขนาดนั้นเพราะถ้ามันเยอะสาดขนาดนั้นอะผมก็น่าจะเห็นแต่มันก็มืดจริงๆครับวันนั้นมืด
คุณว่าใช่อิฐก้อนนี้ไหม
ผมว่าไม่น่านะครับมันใหญ่ไปผมคิดนะ
แต่มันมีเหมือนกับมีคราบติดอยู่
ก็อาจจะแบบหลายๆก้อน
ซึ่งทางพอถอเขาลงไปเก็บแล้วนะนี่ คือน้องหัวชนกับตรงขอบนี่เลยเหรอ
แต่ว่าจริงๆมันถ้ามองในคลิปวิดีโออะครับมันจะยาวกว่านี้ใช่ไหมครับผม
อืมอืมอืม
มันจะเหมือนเป็นเล็กๆเหมือนเขาทำให้มันแตกแล้วเขาก็มาทุบ
อ๋อ
อืม
แต่ทีมอาจจะตัดดูได้บางส่วน
ดูตัวที่เก้ากับเจ็ดแปดเก้าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยนะฮะเหมือนกับคุณกำลังบอกว่าอ๋อ
เนี่ย
เนี่ยมันกระจายเหมือน
เนี่ยเหรอ
เศษ
มันทุบให้มันเล็กแล้วก็คือค่อยฟาดไง
อืม
โอ้ย
ถ้าเกิดว่าใช้ก้อนใหญ่ขนาดนั้นผมต้องเห็นสภาพผู้หญิงหน้าเละสิครับถูกต้องไหม
เออเออใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่
แต่คือการว่าทำให้มันเล็กก็คือจะได้ง่ายต่อการแบบทำหรือเปล่าอันนั้นคืออีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิด
ค่ะ
โอ้โหเนี่ยฮะ
เพราะว่าผมไม่เห็นเลือดไม่เห็นอะไรเนี่ยครับจริง
นี่ฮะอันนี้อันนี้คือกองใช่ไหมซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นร่องรอยที่ยังเหลืออยู่แล้วพอถอเข้าไปเก็บนะฮะวันนี้เลยคุณผู้ชมฮะ
ใช่
แล้วมันไปสัมพันธ์กับหลักฐานใหม่ก็คือวงจรปิดที่เราได้คืออย่างนี้ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวขอตัดไปที่เกิดเหตุหน่อยนะฮะข้อมูลความคืบหน้าล่าสุดเพราะว่าวันนี้จากหลักฐานเนี่ยมันจะประมวลปฏิปต่อได้แล้วว่าวันที่สิบแปดคือวันที่ลงมือฆ่าสิบเก้าคือวันที่ซ่อนร่างขึ้นรถและหลังจากนั้นขับหลบหนีเพื่อที่จะเอาร่างไปทิ้งแล้วก็เผาทำลายเนี่ยนะฮะเดี๋ยวถ้าทีมงานได้ข้อมูลที่ปาจีนขึ้นมาเพิ่มเติมนะฮะเปิดภาพขึ้นมาได้เลยนะจุดที่มีการไปเจอศพล่าสุดนะฮะตอนเมื่อสักครู่นี้พันตำรวจเอกอภิศักดิ์โชติกเสถียรผู้กำกับปากเกร็ด
ค่ะ
ภาพที่คุมตัวเข้าไปนะฮะที่สภ.ปากเกร็ดเนี่ยเห็นบอกว่ายอมรับแล้วนะฮะยังไงก็ต้องยอมรับแหละเพราะหลักฐานเปิดมาพร้อมกันเนี่ยนะฮะก็คือถูกทำร้าย โดยเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าเขายังจำจุดก็คือที่ซ่อนศพไม่ได้แต่เมื่อกี้นี้คือตำรวจไปเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าเจอร่างมนุษย์ถูกทิ้งเอาไว้ถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นขอขึ้นผังเส้นทางรถให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมกันในค่ำคืนนี้ถ้าเราประมวลจากเส้นทางรถเนี่ยนะฮะเปิดขึ้นมาเต็มจอเลยก็ได้นะฮะ ในข้อมูลของเส้นทางรถเนี่ยมันจะระบุชัดเจนอเมอธิบายหน่อย
ก็คือจะเริ่มจากจุดที่เป็นร้านอาหารอยู่แถวเลียบทางด่วนเนี่ยนะคะ ที่ทางด้านของสามีก็คือคุณศิริชัยค่ะ ได้มีการจัดงานวันเกิดก็มีน้องนุ่น มีลูกสาวแล้วก็มีเพื่อนๆที่ไปอยู่ที่ร้านนี้ด้วยนะคะ เห็นว่าเริ่มจัดงานตั้งแต่ ประมาณช่วงสักหกโมงเย็นใช่ไหมคะคุณเฟิร์นคะก็มีการไปที่ร้านแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะในส่วนตัวของเพื่อน
แล้วก็เลิกกันประมาณตีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เลิกกันตีหนึ่งก็แยกย้ายกันกลับบ้านปกติไม่ได้มีอะไรนะคะแล้วก็จุดที่สองค่ะจะเป็นจุดที่พยานเห็นผู้หญิงถูกทำร้ายก็คือที่บริเวณถนนแจ้งวัฒนะนะคะ
ใช่
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็คือเป็นจุดที่สามกล้องวงจรปิดจับภาพที่ถนนเลียบคลองประปาซึ่งเมื่อวานมีวงจรปิดเนี่ยรถ บี เอ็ม สีขาวของคุณศิริชัยขับผ่านเรานำเสนอไปแล้วแล้วก็จุดที่สี่ที่ทางด้านสามีเนี่ยอ้างว่าคุณชลดาหรือน้องนุ่นลงจากรถใกล้สี่แยกแต่จริงๆไม่มีการลงนะคะและจุดที่ห้าก็คือบ้านพักของทั้งคู่ที่ปากเกร็ดนนทบุรีค่ะซึ่งวงจรปิดวันนี้ก็จับภาพว่าเขากลับไปในคืนเกิดเหตุตอนตีสองยี่สิบห้านาที
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้พอเราเห็นหลักฐานทั้งหมดแน่นอนแล้วเราเปิดพร้อมกันที่ช่องแปด
ค่ะ